ลาบกินแลงครับมื้อนี้มา บ้านสวนคือเก่านี่ละ ฟักคักแล้วเด้อ ละเอียดคักอยู่นี่ วันนี้สิฟักอันนี้ใส่นี่ กาบกล้วยนวล นี่เนื้อทันได้ใส่เด้ ฟักดูก ซี่โครง สันหลัง โครงสันหลังที่มีไขมันน่ะ ซะก่อน เดี๋ยวครับ กาบกล้วยเด้อครับ กาบกล้วยเด้อ หั่นแล้วสับใส่กันครับ แล้วกันลาบแต่เนื้อมันก็อิ่มอยู่ดอก หลายอยู่ดอก แต่ว่าเราต้องใส่ตัวนี้ครับ ใส่กาบกล้วยเข้าไป ลาบไก่ใส่กาบกล้วยนวลเด้อ กล้วยนวลเด้อ บ่แม่นกล้วยน้ำว้าเด้ อยู่กาบมันเด้อครับพี่น้อง อยู่กาบมันเด้อ อย่าไปเอาอยู่ก้านมันเด้ ก้านมันบ่แม่น ก้านมันสิมีใบบ่ได้ เอาอยู่กาบ อยู่ลำต้นมันน่ะพี่น้อง กล้วยนวลนี่ล่ะ ปอกออก แล้วใส่ในมันมานี่ มาสับใส่ หอม มัน ที่ไปที่มาของโบราณโบราณเพิ่น โอ้ย เพิ่นเว้าสู่ฟังแต่ปู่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 พุ้นล่ะ เพิ่นเว้าเฮ็ดมา เพิ่นเฮ็ดมานำกัน ผู้เฒ่าเว้าสู่ฟัง จำมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสู่กินก็แซ่บของเพิ่นอยู่นะ ได้นกเขามาตัวเดียวเพิ่นลาบอิ่มเบิดเฮือนเนาะ ใส่กาบกล้วยนวลแหน่ ใส่เปลือกแดงแหน่ ซั่นตั่ว แต่กี้เพิ่นเฮ็ดเนาะ ไปต่อนกเขามาได้ก็ว่า ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ อิ่มเบิดหมู่ เปลือกแดง ใส่กาบกล้วยนวลนี่จักกาบหนึ่ง ผ่าศอกนี่ล่ะ ปาดออกมาฟักใส่กันบัด เห็นบ่ เขาดูมันสินวลอุกฮุกขึ้นมาเด้พี่น้อง แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยว ลุงพวนก็มือกล้องบ่อยู่ ขากล้องก็ตั้งบ่ได้ เอา ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวฟักให้ก่อน เอาพี่น้อง สุดสิ้นในขั้นตอนการฟักแล้วล่ะบัดนี้นะ เอาพี่น้อง เข้าสู่การปรุง บีบบักเวอร์ใส่ บักนาวใส่ เนื้อไก่ที่เราสับไว้แล้ว แบบเดียวกันเด้ ไก่แม่ไข่เนาะ แต่ว่าตัวนี้พิเศษตัวหนึ่งคือ มันใส่อันนี้ครับ กาบกล้วยนวล นี่คือปอกแล้วล่ะ ปอกกาบออกแล้ว ปอกเปลือกออก เดี๋ยวจะเอากาบมาฟักใส่เนาะครับ ฟักใส่นวลๆเลยครับ กาบกล้วยนวลเนาะ กล้วยอื่นใส่บ่ได้เด้ อย่าไปใส่เด้ กล้วยอื่นมันขิว ใส่กล้วยนวลตั๊วพี่น้อง โบราณพาเฮ็ดเนาะ ถ้าโบราณนี่เจ้าของก็บ่ทันนั่นเนาะ แต่ว่าผู้เฒ่าเว้าสู่ฟังเนาะ บีบใส่ครับ บักเวอร์ บักนาว บีบใส่เข้าไป บ่ย้านดอกความส้มพวกนี้ ของคาวมันบ่ย้านความส้มครับ ใส่เข้าไป บัดนี้เราก็จั่งมาเอาไปลวก น้ำมันร้อนใส่เลยครับบัดนี้ เป็นเตาฟืน เตาฟืนเฮาพู้น พู้น อิง เตาแก๊สก็มีอยู่ดอกพี่น้อง ไฟฟ้าอิหยังก็มีเบิดนั่นล่ะ อยู่สวนก็ได้ บ้านสวนลุงพลเนาะ หน้าตา มันคล้ายๆ กันนะครับ ลาบไก่แม่ไข่คือกันเลยครับ แบบเดียวกัน สูตรเดียวกันหมดเลยครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ใส่กาบกล้วยนวลซื่อๆ เนาะ แซ่บคือเก่า เอา เบิ่งหน้าตา โอ้ย แดงจึ่งขึ่ง โอ้ แซ่บ เดี๋ยวปรุงบัดทีนี้พี่น้อง โอเค